มันเป็นอย่างนี้ครับหลังจากที่ผมทำการบ้านมาเยอะแล้วเนี่ยชีวิตผมก็ยังดำเนินต่อไปมันก็ยังดีขึ้นได้ไม่มากนัก คือจะรับมือกับสิ่งต่างได้ดีขึ้นเยอะเลยแหละนะครับแต่มันยังไม่แบบ มันยังมีจุดที่มันผิดพลาดแทรกเข้ามาอาจจะเป็นเพราะผลกรรมของเราที่ทำมาในอดีตก็ได้หรือปัจจัยต่างๆก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ประเด็นของมันก็คือการที่ผมมาฝึกมาฟังวิดีโอนี้บ่อยๆ มาใช้3ข้อนี้บ่อยๆนะครับช่วยผมดีขึ้นได้ง่ายมากข้อที่1นะครับ ฝึกถึงภาพชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น นี่ไม่อาจทำให้ฉันเสียศูนย์ ฝึกเข้าจุดได้ทันทีนะครับ3ข้อแล้วนะครับจากนั้นครับ เวลาที่ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับตนเองเกี่ยวกับผู้คนเนี่ย เครื่องมือที่ได้ผลคืออะไรนะครับกับเรื่องนี้ คนผ่านหรือยังให้คนผ่านก่อน นะครับเราจะตั้งหน่วยงานขึ้นมาอ๋อคนยังไม่ผ่านเลยรับสมัครใครก็ได้ครับเข้ามาทำงานโอ้โห ไม่ดีเลยนะครับ ฝึกถึงภาพที่ชัดเจนคืออะไร เอาแบบทั่วไปก่อนนะครับทั่วไปก็คือเราจะทำงานนี้เนี่ย กระบวนการในการทำงานคืออะไร ผลสำเร็จของงานคืออะไรเส้นทางรายละเอียดของงานใครจะทำยังไงมันคือการวางแผนครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับหลังจากที่ทำมาเยอะแล้วนะครับ ผมคิดง่ายๆว่ามันเหมือนกับ ตัวตนของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังเติมเต็มสิ่งดีๆซึ่งสิ่งดีๆจุดแรกที่ผมจะเติมให้เต็มก็คือพลังใจพลังกายที่ดีเติมให้เต็มตัวเราก่อนจากนั้นเนี่ยเราเติมเต็มพลังใจและพลังกายเนี่ย ไปรอบตัวเราไม่ได้บอกว่าไปบังคับคนในที่ทำงานเนี่ยให้มีพลังใจและพลังกายดีขึ้นนะครับแต่มันเป็นภาพมโนนึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นคือพลังแห่งการนึกอ่ะถ้าพูดภาษาพระก็จะมีคำว่ามโนมยิทธิคือผมเองเนี่ยนึกอยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตผมกำลังเติมเต็มสิ่งดีๆพูดง่ายๆแล้วกันนะครับเติมเต็มดีให้เต็มหลอดให้เต็มตัวผมอย่างนั้นเนี่ยสิ่งดีๆก็จะทยอยดีขึ้นผมนึกอย่างนั้นครับ แล้วผมก็ทำแบบนั้นจริงๆ ตามภาพที่นึก แล้วผมทำได้ไงก็ไปฟังวิดีโอต่างๆแล้วก็เล่นเกมจริงๆใช้กับชีวิตจริงๆมันเหมือนกับคนที่ ไปซ้อมฟุตบอลอยู่ตลอดอะเดินไปไหนก็เตะฟุตบอลเล่นตลอดอะเดี๋ยวก็เตะฟุตบอลเก่งเองนะครับนี่คือฝึกนึกถึงภาพชัดเจนนะครับนึกให้ถึงนะครับแล้วก็ไปให้ถึงเข้าถึงภาพที่ชัดเจนนะครับแปลว่าอะไรครับฝึกได้กับงานทุกอย่างแปลว่างานทุกอย่างเนี่ยผมก็จะนึกและวางแผนอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันแล้วก็ทำไป ต่อไปครับข้อ2นี่ไม่อาจทำให้เสียศูนย์ก็คือใจเป็นหลักครับ มันก็คือบางครั้งเนี่ยเราต้องมองไปในกรณีที่มัน worst case ก็คือในกรณีที่มันจะ สูญเสียมากที่สุดละนะครับทำใจยอมรับมันได้ที่เหลือคือกำไรอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นครับ ไม่ให้สิ่งที่มันมากระทบใจถึงใจเรานะครับไม่ทำให้ใจเสียพูดง่ายๆก็คือเราก็คิดทำงานปกติ จากนั้นก็คือฝึกใจดีให้มันมั่นคงก็คือฝึกอารมณ์ความรู้สึกการนึกคิดที่ดีเนี่ยอยู่บ่อยๆตลอดนะครับ รวมถึงการทำใจด้วย รวมถึงการที่เราจะปรับให้บรรยากาศและสภาพแวดล้อมเนี่ยมันส่งเสริมชีวิตของเรานะครับ ให้ดียิ่งขึ้น นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในชื่อวิดีโอนะครับ มันจะมีว่า ถอนเหตุที่จะเป็นด้านลบเป็นด้านทุกข์เนี่ย แล้วไปเข้าถึงเหตุที่จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญ นะครับ แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะ ทำแบบดีๆด้วยนะ เรามาทำแบบนี้ดีกว่า นะครับ นี่คือสิ่งที่มาฝึกใจผมนะครับ จากนั้นข้อ3ครับ ฝึกเข้าจุดได้ดีทันที คือ ถามตัวเองว่าตัวเลือกคืออะไร แล้วเราก็ไปทำมันทันที นี่จะต้องสาสางไหม นี่จะไม่ยุ่งไหมตัวเลือกแบบนี้ หรือจะไปค่อยๆจับ ไปค่อยๆทำให้ดียิ่งขึ้น หรือจะเซตตนเองให้เป็นเจ้านายมา แล้วก็ลุยงานไปให้มันดีนะครับ สิ่งที่ช่วยให้ผมเข้าจุดได้ดียิ่งขึ้นอีก เพิ่มเติมจากวิดีโอต่างๆนะครับ ก็คือผมจะมองว่า ผมเป็นคนไม่รวยอะ เวลาผมจะซื้ออะไรเนี่ย ผมก็ ใช้เงินอย่างคุ้มค่า คือผมไม่โยนเงินทิ้ง ไม่ใช้เงินซื้อของที่ไม่มีคุณภาพ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากำลังเวลาชีวิตของเรา ใจกายของเราเนี่ย มันมีค่านะ เวลามีจำกัดด้วย อายุชัดเจนคนเราครับ กำลังของเราเนี่ย ถ้าเราใช้ไปเล่นเกม กับใช้ไปอ่านหนังสือ กับใช้ไปฝึกทักษะ ในการที่เราจะไปเจาะ ไปเข้าถึงไปเกาะเกี่ยว เหตุแห่งความสุขความเจริญ จะดีกว่าการไปเล่นเกมไหม แปลว่าอะไรครับ เรางกเงินได้ แล้วทำไมเราจะงก กำลังเวลาชีวิตของเรา ใจกายของเราไม่ได้ ใช้กับตัวเลือกที่ดีที่สุด นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ผมมาเปิดฟังวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดนะครับ ไม่ใช่จำกัดอยู่ที่แค่ที่ผมอธิบายนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันคือการไปเข้าถึง ภาพที่ชัดเจนทันที มันคือการวางแผนได้ดีจริงๆทันที 2ก็คือ ก็บางทีผมก็เผลอใจเสียไปนั่นแหละ แต่มันจะดึงมันเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะมีไปเจอเทคนิคที่จะทำให้ใจไม่เสียศูนย์เนี่ย ไปตลอด คือไม่เสียศูนย์ คือคนเสียศูนย์ลองไปนึกดูนะครับ บางคนเนี่ย แค่มีคนทำไม่ดีกับเราอะแล้วทำให้เรากลายเป็นโรคซึมเศร้าอะโอ้โห เปลี่ยนนิดเดียว หาจุดพลิกนิดเดียว ลองไปนึกดูดีนะครับสำคัญที่สุดคือใส่ใจใจกาย ไม่ใช่อยู่ดี เคยมีนะครับ คนบอกเสียตัวไปแล้ว ทุ่มเทให้กับ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ไปแล้ว แบบ ทุ่มเทให้เขาไปแล้ว โอ้โหเราทำอะไรผิดนะครับ แต่ลองมาเกาะแบบผมดูสิ มันไม่มีอะไรสูญเสียหรอก เราเคยเสียตัว เราเคยสูญเสีย เราเคยเสียเงิน เราเคยโดนโกง เราเคยโดนฆ่ามาไม่รู้กี่ภพชาตินะครับ แล้วถ้า ยังมาดื้ออยู่นะ ดื้อว่า อุ้ย ไอ การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีจริงอันนี้ไม่คุยต่อเนาะก็จะปิดวิดีโอไปก็ได้ขออภัยนะครับไม่ต้องพูดต่อแต่ ถ้าเราคิดได้แบบนั้นมาเล่นง่ายๆแบบผมเนี่ย นะครับมันไม่เกี่ยวตัดจบปัจจุบันเลยครับแล้วชีวิตเราที่เหลือเนี่ยเรามีร่างกายแบบนี้เรามีจิตใจแบบนี้เราจะทำให้พลังใจพลังกายของเราเนี่ยมีพลังมีคุณภาพคิดดีพูดดีทำดีพาใจและกายของเราไปทำดีพลังใจพลังกายเพิ่มพูนตลอดเวลา คือชีวิตใหม่ จำได้ไหมคนที่เคยทำร้ายเรา ไม่ได้ลืม แต่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เอาไปนึก ไม่ได้ใส่ใจแม้กระทั่งบอกว่าฉันจะต้องลืม ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้เอาไปนึกเอาไปใช้แล้วมันจะเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นคือผมพูดได้ไม่ดีหรอกแต่คนที่จะพูดแล้วแบบประทับใจจริงๆก็คือการเลือกไปโปรแกรมชีวิตของท่านเองไม่ทราบว่าผมบอกไปหรือยังครับว่านี่คือ3ข้อเนี่ยคือการโปรแกรมและสะกดจิตชีวิตของผม คือการโปรแกรมและสะกดจิตชีวิตของผมเอง นะครับฝึกเข้าจุดดีได้ทันทีก็คือจุดที่มันดีอ่ะบางครั้งเรางงอยู่อ่ะ แต่จริงๆแล้วควรที่จะไปทำงาน ควรที่จะไปหายใจเข้าให้ดี เซต มุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารให้ร่างกายเนี่ยมีพลังหมุนวนขับเคลื่อนได้ง่ายเดินได้ง่ายหยิบจับได้ง่ายนั่งเขียนได้ง่ายไม่เมื่อยมืองงอยู่ไม่รู้จะทำอะไรว่างจังเลย ก็มีงานเอางานมาทำนะครับ ปรุงแต่งเซต ใจที่รักงาน เข้าไปใจที่พร้อมที่จะเปิดกว้างรับข้อมูลต่างๆนะครับ บางทีร่างกายคนเราเนี่ยมันก็เหมือนปัญญาประดิษฐ์เหมือนคอมพิวเตอร์เหมือนกัน นะครับเราเปิดช่องรับได้ นะครับแล้วเราสั่งให้มันตื่นตัวก็ได้เติมพลังให้มันก็ได้อาบน้ำล้างหน้าก็ได้ ดื่มน้ำหายใจเข้าให้ลึกอยู่ในห้องนานๆปุ๊บเดินออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่ อยากให้ลองไปนึกดูเติมเต็มกับสิ่งที่พูดผ่านมาแล้วทั้งหมดต่อไปครับจุดที่ตรวจสอบก็คือเครื่องมือที่ได้ผลโอ้โห ถ้าผมซื้อที่ดินล้อมรั้วได้ นะครับผมก็จะสร้างเป็น ส่วนหนึ่งอ่ะมันจะมีแบ่งเขตแบ่งโซนต่างๆแต่ที่มีแน่ๆก็คือสถานีทดลองกับสถานีดำเนินการทั้งในด้านของการเรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพบุญปัญญาบารมีพัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศ รวมถึงการพัฒนาความขลังพัฒนาตบะในส่วนพวกเราไปด้วยแต่ที่มีแน่ก็คือ สถานีทดลอง และสถานีดำเนินงานก็คือสถานีทำพวกนั้นน่ะมันมีส่วนที่ทดลองได้ครับ แล้วเราจะสร้างเครื่องมือที่ได้ผลเครื่องมือที่ได้ผลคืออะไรคอมพิวเตอร์ที่ดีขึ้นไมโครโฟนที่ดีขึ้น แปรงสีฟันที่ดีขึ้น ความรู้ในการอาบน้ำความรู้ในการกินความรู้ในการร่วมรักที่ดีขึ้นนะครับภูมิปัญญาด้านต่างๆเครื่องมือทั้งหมดนะครับทำให้เป็นระบบบรรยากาศที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เราทำแบบนั้นจริงๆนะครับเครื่องมือที่ได้ผลคืออะไรเครื่องมือที่ได้ผลที่จะทำให้คนเราเนี่ยออกจากสงครามแบบเดิมๆสงครามเอาอาวุธมายิงกันทำร้ายกัน ใช้กำลัง ทำร้ายกันนะครับ สงครามที่เป็นเศรษฐกิจสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามจิตวิทยานะครับสงครามวิทยาการทำวิทยาการให้เหนือกว่า คุณไม่ต้องมีวิทยาการแต่ฉันได้กำไรจากงานที่คุณทำเยอะมาก มาคนเดียวเนี่ยแบกกำไรแบกทรัพยากร จากประเทศด้อยพัฒนาไปได้เยอะมาก นะครับแปลว่าอะไรครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ทุกอย่างเราจะพัฒนาให้เป็นเครื่องมือที่ได้ผลรวมทีมกันง่ายๆนะครับถ้าใครที่ทำการบ้านมาดีนะครับผมอาจจะพูดแบบตัดจบไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าธรรมชาติของผมเวลาที่อัดวิดีโอต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะติดว่าพูดเร็วไปบ้าง ใจแบบคือไม่อยากอยู่หน้าจอคอมนานพูดตรงๆนะครับแล้วคนต้องผ่านก่อนสำคัญที่สุดคนผ่านก่อนคืออะไรครับ มีหน่วยงาน ที่ตั้งขึ้นมาปุ๊บ รับคนเข้าทำงาน มีช่วงฝึกงาน2ปีมีนะครับมีบริษัทที่ฝึกงานตั้ง2ปีจากนั้นเนี่ยมีการผ่านโปรขั้นต่างๆถึงจะได้เลื่อนขั้นไม่ผ่านคุณก็ไม่ได้ เขาจะดูสำคัญที่สุดคือ2ปีแรกบางคนเนี่ยกว่าจะผ่านขั้นใดขั้นหนึ่งเนี่ยผ่านยากมากเพราะถ้าคุณไม่ผ่านจริง ในที่สุดคุณจะกลายเป็นปัญหาและผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับทั้งตัวคุณเองก็ส่วนนึงแล้วนะส่วนนิดนึงอะ แต่จะเกิดขึ้นกับคนอื่นในองค์กรในหน่วยงานนั้นๆเยอะแยะมากมายมีบางคนบอกว่าอะไรนะหน่วยงานนี้วัฒนธรรมองค์กรเป็นแบบนี้มันเละมันอะไรเพราะอะไรครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าคนผ่านก่อนทุกท่านครับ เงินอำนาจกินกามเกียรติ ทั้งหมดคือเครื่องมือ ใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ใช้เพื่อทำร้ายตนเองและผู้อื่นก่อกรรมทำเข็นไปเจาะให้ดีแล้วเรามาคุยกันว่าจะทำให้เงินอำนาจกินกามเกียรติเนี่ยส่งผลดียังไงกิเลสตัณหาราคะอุปทานข้อยุติของมันอยู่ที่ไหน ไม่ให้ทำเพื่อคือคนเราเลยเกิดมาเป็นคนดีแล้วครับ ดีละถ้าได้เกิดเป็นดีกับคนก็ดี ตายไปแล้วเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเนี่ยอย่าให้ต่ำกว่าคนที่ ดีๆเป็นทางขาขึ้นแบบนี้อีกนะครับอย่าให้ต่ำกว่าอีกจะทำยังไงนะครับ โลภโกรธหลงเนี่ย เอามาประกอบกับหลักธรรมต่างๆเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับคนเราเนี่ย ชีวิตของเราเกิดมาเราเลือกได้ครับ เลือกได้ที่ทำลองแบบ ไปนึกต่อด้วยตนเองถ้าผมขออนุญาตได้ตรงนี้นะครับวิดีโอนี้ไม่ให้บอกต่อนะครับ อยากให้บอกต่อวิดีโอเกมที่11นะครับ อยากจะขอความกรุณาญาติว่าสำคัญที่สุดอยู่ที่ความเชื่ออย่าเชื่อใครง่ายๆเจาะไปที่รากของความเชื่อ เจาะไปถึงรากของมัน นะครับอย่าเชื่ออะไรที่มันแบบ มันยังไม่เห็นดีเลยอ่ะบางคนเชื่อแบบมีอคติทั้งที่เห็นชัดเจนว่า เขาพูดโกหกเลอะเลือนอ่ะเป็นแค่เด็ก สักแต่ว่าพูดอ่ะบางคนก็เชื่อไปแล้วทันทีมันจะกลายเป็น ในนิทานเด็กเลี้ยงแกะชื่อคือเด็กเลี้ยงแกะ แต่คนที่เชื่อเด็กอ่ะ มีจำนวนมาก นะครับ อยากให้ญาติเนี่ย คิดดูให้ดีเจาะไปที่ยากความเชื่อไม่ต้องเชื่อผมนะครับว่า ปลดล็อกชีวิตพลิกชะตาจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดจะเป็นเกมที่ดีจริงๆไม่ต้องเชื่อ ไอ้ดีที่สุดมันไม่มีหรอกครับนะครับผมพูดผิดไปนะครับ แต่อยากให้ญาติ เชื่อสิ่งที่มันจะเป็นผลประโยชน์ด้วยเป็นพึงความพึงพอใจด้วยแล้วมันจเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ไม่ใช่ เกิดขึ้นแล้วมีคนบอกว่ามันแย่มันแย่มันแย่แล้วไปทำให้คนอื่นไม่สบายใจไปทำร้ายคนอื่นไปจ้องที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคนอื่นอันนี้ก็ไม่ใช่ผมไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใครนะครับบอกไว้แล้วในเกมที่11อะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาหรือเกมก่อนหน้านี้แหละนะครับบอกไว้หมดแล้วนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับที่บอกไว้เนี่ยก็บอกต่อแค่วิดีโอเดียววิดีโออื่นเนี่ยเป็นประกอบ ในการทำการบ้านเพื่อให้ญาติเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเล่นเกมแล้วเลือกไปต่อได้เองผมไม่ได้บอกว่าทุกคนพอเล่นเกมแล้วไปต่อแล้วชีวิตจะดีขึ้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่าน เชื่อจริงๆรากความเชื่อที่ท่านเจาะไปถึงจริงๆมันมั่นคง ฝากความเป็นญาติมิตรนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับไม่ได้อวดเก่ง นะครับเพราะผมเองก็ เพิ่งเริ่มต้นเป็นเด็กที่พลาดมาทั้งชีวิตเพิ่งมา ตื่นหน่อยในวันที่19แล้วเพิ่งมาถึงแบบว่า มันทำง่ายแค่นี้เอง นะครับเจาะไปที่ พลังกายและพลังใจให้มันดียิ่งขึ้นอย่างชัดเจน เลือกเข้าจุดที่จะทำให้ไม่มีปัญหากับพลังกายพลังใจแล้วทำให้พลังกายพลังใจเนี่ยเพิ่มพูนยิ่งขึ้นขอได้ขอมีเงิน ใช้หนี้ญาติซื้อที่ดินล้อมรั้วเพิ่มพูนพลังกายใจของพวกเรานึกภาพหน่วยงานชุมชนสังคมครับ ที่เน้น สาระหลักก็คือไปเพิ่มพลังกายพลังใจที่ดีงามให้มีคุณภาพ กับคนในชุมชนในหน่วยงานในองค์กรกับตนเองนั้น นะครับโอ้โห ไม่แน่นะครับ ไปลองดูไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อเลยนะครับเลือกไม่ลองก็ได้หรือจะเลือกออกแบบสิ่งใดๆก็ได้ผมเองอะผมอยากเจอนะครับอะไรที่บอกว่าดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ย ชีวิตของเราครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะจากโลกนี้ไปผมใช้เวลา40กว่าปีนะครับอายุผมเนี่ยผ่านโลกมาแบบไม่รู้ ผมก็เลยตื่นเต้น ในการที่จะบอกว่าโอ้โหนึกดูเลยเด็กเด็กบางคนเกิดมาอายุ18 19เขาอาจยังไม่มีแฟนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วได้มาเจอสิ่งนี้เนี่ย ได้มาเจอวิดีโอต่างๆเหล่านี้แล้วเขา ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะได้เริ่มต้นชีวิตแบบดีๆอ่ะ นะครับไม่ต้อง เสียเวลามากมายขนาดผมนะครับผมไม่บอกว่าเด็กอายุ11 12 13จะฟังเข้าใจนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าน้องก็จะฟังเข้าใจไหมเพราะสมัยผมเป็นเด็กอ่ะ คือทุกวันนี้ผมเจอคนอายุ27 28มาปรึกษาปัญหากับผมนะผมนั่งฟังเขาโอ้โห เขาคิดได้ดีกว่าผมตอนอายุ27 28อีก นะครับคิดได้เป็นเรื่องเป็นราวตอนนั้นผมยังคิดอะไรไม่ออกเลย คือคิดว่าตัวเองคิดออกกันแหละแต่มัน หลงทางมันทะนงตนมันก้าวร้าวมันเป็นความคิดที่แย่มากนั่นคือผมในวัยจริงๆแล้ว40เนี่ยผมยังผิดทางอยู่เลยนะครับ ปีแล้วผมยังผิดทางอยู่เลย จนถึงวันที่19กรกฎาคม2566นี่แหละที่ผมเริ่ม โอเคขึ้นเริ่มจับต้นชนปลายได้นะครับแล้วก็วันนี้แหละที่ ไอ้เสือร้ายไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ละ นะครับมันใจเย็นมัน ขออภัยมันขอความกรุณานะครับว่าผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใน วันที่19วันที่24นะครับหรืออาจจะเป็นวันที่29ก็ได้นะครับกรกฎาคมนะครับก็ช่วงนี้แหละที่ผมเริ่มเป็นผู้เป็นคนนะครับก่อนหน้านั้นนะคิดว่าตัวเองทำได้นึกว่าตัวเองเก่ง นึกว่าตัวเองใช่ไปถูกทางแล้วแต่มันไม่ใช่นี่คือสารภาพตรงๆนะครับก็ขอบพระคุณจริงนะครับที่ญาติจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปทำจริงๆ แล้วถ้าขอได้นะครับอยากให้มองเป็น2ทางสมมุตินะครับท่านมองว่าวิดีโอผมมันงั้นๆแหละหรือมันไม่ดีไปเลยเนี่ยอยากให้ท่านบอกต่อ เพื่อที่จะได้สกัดไม่ให้ มันไปต่อไม่ให้คนเลวได้แสดงผลนะครับบอกต่อไปเลยครับเขาจะได้มีหน่วยงานมาตรวจสอบมาอะไรนะครับนี่พูดตรงๆนะครับบอกต่อไปเลย อีกฝั่งหนึ่งมองว่ามันเป็นบุญท่านไปทำจริงๆแล้วเห็นจริงๆถึงจริงๆนะครับ อยากให้ไป บอกต่อนะครับแปลว่าอะไรครับยังไงก็อยากให้บอกต่อเพราะว่าในส่วนตัวของผมนะผมว่า โลกยุคนี้เนี่ยมันมีอย่างนี้ครับโลกยุคนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะมีเกมมีอะไรให้คนไปสัมผัสเยอะใจมันส่ายออกข้างนอก อยากให้คนเรามาฝึกสิ่งที่ใจเนี่ยหันเข้ามาดูตัวเองดูลมหายใจดูการกินการอยู่เห็นคุณค่าของอาหารเห็นคุณค่าของคนรอบข้าง เห็นคุณค่าของฟันเห็นคุณค่าของเลือดเนื้อของข้าวที่กินเห็นคุณค่าของการอาบน้ำประมาณนั้นนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งอันที่สองก็คือโลกยุคต่อไปเป็นโลกของคนที่ จะได้รางวัลเมื่อมีวิทยาการ ก้าวหน้าแปลว่าอะไรครับแปลว่า มีไม่กี่คนหรอกครับที่มีวิทยาการที่ก้าวหน้าแล้วถ้าเขาเป็นคนที่มีลักษณะของการกอบโกยล่ะ มันก็จะมีปัญหา อย่างผมเนี่ยไม่มีวิทยาการไม่ได้ก้าวหน้าไม่ได้อะไรเลยแต่มันมีวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือการที่ เรามารวมทีมกันหันหน้าเข้าหากัน ใช้สบู่ของเราใช้ยาสระผมของเราปลูกพืชให้ดีมาใส่ใจเดี๋ยววิทยาการของเราเนี่ยก็จะไล่และเติบโตขึ้นไปแล้ว อย่ากลายเป็นคนที่กอบโกยแบบทำลายโลกทำลายโลกคืออะไรไปดูปริมาณขยะในทะเลไปดูปริมาณขยะที่เก็บไม่ทันไปดูปริมาณสารพิษในอากาศ PM 2.5 ไปดูผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่คนเราเนี่ยอยากกอบโกยอยากร่ำรวยแต่ผมไม่ได้ว่านะครับ ร่ำรวยไปอันนี้ไม่ได้ว่าจริงๆขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดแล้วมันเหมือนกระทบแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนานะครับคือผมเข้าใจมนุษย์ คือผมเองไม่ใช่คนดีนะครับเป็นคนที่แบบ ถ้าตัวเองถูกใจแล้ว ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทิ้งขยะแต่ไม่ใช่ทิ้งขยะไม่ถูกที่นะครับก็คือเป็นคนที่สร้างขยะเหมือนกัน นะครับแปลว่าคือผมไม่ใช่คนดีหรอกแต่ผมก็อยากจะ ร่วมกับบางคนซึ่ง เราจะผ่านขั้นตอนของการเริ่มต้นไปด้วยกัน แล้วเราจะสร้างสรรค์ชีวิตที่ดี เราจะทำให้เป็นแบบอย่างเราจะทำเป็นสื่อเป็นตำราเราจะสร้างเป็นศูนย์ไว้รองรับญาติที่จะมาสนใจเรียนรู้ฝึกหัดเราจะสร้างทีมครูผู้เชี่ยวชาญพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยติดตั้งให้ญาติเราจะเป็นพี่เลี้ยงดูแลเพื่อให้ญาติเนี่ยกลายเป็นชุมชนกลายเป็นกลุ่มคน ที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีสามารถสร้างสื่อตำราได้เองสร้างศูนย์ได้เองสร้างทีมครูพร้อมใจเสริมเนี่ยคือญาติอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสามารถสร้างแล้วไปช่วยไปส่งต่อการช่วยแบบนี้เนี่ย ส่งต่อไปเรื่อยๆได้อีกนี่คือแนวคิดของผมนะครับแต่ผมอาจจะมีข้อเสียก็คือผมอาจจะไม่ใช่เอาเงินเนี่ย ไปเลี้ยงดูปูเสือคนหรือให้ใครยืมเงิน หรือไปช่วยเหลือใครอะไรมากมายแต่ผมอยากรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างแบบอย่างและภูมิปัญญาที่ดีเนี่ยพร้อมสร้างเครื่องมือไปช่วยญาติจริงๆเราจะช่วยให้เหมือนกับช่วยให้ญาติเนี่ยสามารถก้าวเดินด้วยตนเองไม่ใช่แค่ว่านำอาหารไปให้ นำเงินไปให้แต่ช่วยให้ญาติสามารถเชื่อมโยงภูมิปัญญาเนี่ยในการผลิตเครื่องมือมาทำงานร่วมกับดวงอาทิตย์เกิดเป็นอาหารเกิดเป็นเครื่องมือกลไกในการใช้ชีวิตแล้วสามารถก้าวต่อไปได้เองนี่คือแนวคิดจริงๆครับก็ฝากไว้ว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขออภัยถ้าเกิดว่าพูดอะไรแล้วเนี่ยมันล่วงเกินหรือมันแบบ อาจจะทำให้รู้สึกไม่ดีเพราะว่านั่นคือความไม่ดีของผมไง ผมกำลังเริ่มต้นใหม่ นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่แปลว่าผมอาจจะเคยชิน กับภาพลักษณ์ของการแสดงออกที่ไม่ดี แต่อยากให้ญาติเนี่ยเก็บเกี่ยว เอาไปทำในส่วนที่มันดี สำนึกได้เองเลยครับรู้สึกได้เองเลยครับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีค่ามากแค่ไหนการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงไหม นะครับอยากให้ญาติเนี่ยลองไปนึกจริงๆจังมองเห็นว่า เราจะลงทุนชีวิตของเราให้คุ้มค่าได้ยังไงเราจะเป็นตัวตนแบบเดิมๆที่จมไปอยู่ในธรรมชาติของความเคยชินแบบเดิมๆไหมนะครับ นี่คือชีวิตนะครับชีวิตที่เราคุ้นเคยนะครับนี่คือสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตของเรานะครับ5ด้านเนี่ย เราจะจมไปกับมันไหมหรือเราจะใช้งานมัน โดยเริ่มต้นจากแค่ พลังใจและพลังกายที่มีพลังและคุณภาพจริงๆขอบพระคุณจริงนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอยากเจออีกสักคนนะที่มารวมทีมกัน แค่นั้นเองครับ